สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Blue Lock ขังดวลแข้ง Arc Neo Egoist League ตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมื่อในตอนนี้บอลที่ยูกิมิยะได้พยายามในการยิงมาและฝ่าฟันมาได้ถูกคริสปินสามารถเตะทิ้งไปได้ เสียงโฆษกเนี่ยก็ได้พูดออกมา บอลตอนนี้กระเด็นลอยไปไกลแล้วครับผมยูกิมิยะที่ได้พยายามในการเลี้ยงลูกมาฝ่าฟันมาอย่างไกล แต่ว่าในตอนนี้คะแนนนั้นกลับกลายเป็นแค่ควันที่ได้ลอยหายไปครับ เมื่ออยู่ต่อหน้าของคริสปินแล้วไม่ว่าจะลูกไหนเขาก็สามารถเตะทิ้งไปได้ จากนั้นก็ตัดมาที่อาลีอาลีในตอนนี้ที่กำลังดูเนี่ยก็ได้พูดออกมา บ้าน่ะขนาดนั้นแล้วก็ยังสามารถเตะทิ้งไปได้ แต่ว่าถ้าเกิดในตอนนั้นไม่ใช่คริสปินแล้วก็ยูกิมิยะนะคงได้คะแนนไปแล้ว จากการที่เขาสามารถจัดการกองหลังได้ถึง หก คน ตัวเขาในตอนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ แต่แล้ววินาทีนั้นเสียงเอโกะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา การที่หมอนั่นจะทำคะแนนได้อย่างแน่นอนเลยคือ ต้องฝ่าฟันกองหลังได้อีก สองคน และนั่นก็รวมถึงการดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับคริสปินอีกด้วย เพราะอย่างนั้นถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นแล้วยูกิมิยะนะมีโอกาสในการทำคะแนนแต่แรกแล้วงั้นเหรอ บอกตามตรงนะว่าฉันดีใจที่คริสปินนะสามารถบล็อกลูกนั้นได้ เพราะว่ากลับกันถ้าเกิดลูกบอลลูกนั้นที่ยูกิมิยะได้ยิงไปเข้าประตูแล้วก็มันจะต้องมีผลกระทบหลายอย่างที่ตามมาในภายหลังแน่ เพราะฉะนั้นแล้วบอลลูกนั้นนะจึงไม่สมควรจะเข้าประตูได้ สิ้นคำพูดนั้นอาลีเนี่ยก็ได้ถามต่อ แล้วว่าแต่ว่าลูกยิงของนางิคุงล่ะคะ คือว่าบอลลูกนั้นน่ะไม่ได้เป็นอันตรายแบบนี้งั้นเหรอ เอโกะเนี่ยก็ได้พูดต่อ ใช่ อันตรายนั่นแหละ แต่ว่าลูกนั้นน่ะมันคือลูกโคตรฟลุกทำให้ตอนนี้ตัวของอาลีเนี่ยถึงกับงงใหญ่ อะไรกันล่ะคะนั่น แล้วถ้าเกิดเป็นแบบนั้นมันก็คือ super goal แบบนี้มันหมายความว่ายังไงกันเนี่ย จากคอมเมนต์ทางบ้านที่มีคอมเมนต์บอกว่า นางิเซชิโร่คือผู้เล่นที่ดีที่สุดของโลก และก็ยังมีคอมเมนต์ที่ได้บอกอีกว่า ลูกยิงของนางิในตอนนั้นคือลูกที่โหดที่สุดในประวัติศาสตร์ เอโกะที่ได้ฟังเนี่ยก็ได้พูดกลับมา แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ ทุกอย่างที่ฉันสามารถสัมผัสได้เลยคือ ประสาทสัมผัสจากผู้เล่น วินาทีนั้นอาลีเนี่ยก็ได้ถามต่อ คือว่าตอนนี้ที่คุณกำลังพูดอยู่นะหมายความว่ายังไงกัน คือว่าสามารถทำประตูได้ก็คือสามารถทำประตูได้ และอีกอย่างเลยคือ Blue Lock เนี่ยคือสถานที่ในการสร้างศูนย์หน้าอันดับหนึ่งไม่ใช่เหรอ ตัวของเอโกะเนี่ยก็ได้พูดออกมา คือว่าไอ้ลูกนั้นนะมันเป็นไปไม่ได้หรอกในการทำซ้ำอีกครั้งสำหรับนางิเนี่ย ในตอนนั้นตัวเขาได้พยายามในการท้าทายตนเอง และตัวเขาในตอนนั้นก็สามารถดึงศักยภาพมาได้อย่างเต็มที่ และเขาก็สามารถก้าวข้ามความท้าทายของตนเองไปได้ แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วมันคืออีโก้ของเจ้าหมอนั่น สิ่งนั้นเลยคือการทดสอบของนางิเซชิโร่ แต่ว่ากลับกันยูกิมิยะเนี่ยผลลัพธ์ของเจ้าหมอนั่นเลยคือความคาดหวัง ความคาดหวังว่าจะสามารถทำประตูได้ เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้แบบนั้นแล้วยูกิมิยะจะสามารถทำประตูได้ ก็ยังเป็นความคิดที่ว่าความสามารถของเจ้าหมอนั่นจะกลายเป็นโคตรฟลุกแทน และด้วยสถานการณ์ทุกอย่างที่ฉันได้พูดไปจึงสามารถคิดได้ว่าความสามารถของยูกิมิยะในตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงขั้นนั้น ความคาดหวังนะจึงได้เกิดขึ้น นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมยูกิมิยะเนี่ยถึงสมควรที่จะ fail ในการยิงลูกนี้ และเหมือนในตอนนี้ตัวของยูกิมิยะเนี่ยกำลังคิดมากกับเรื่องนี้อยู่ด้วย สิ้นคำพูดนั้นอาลีเนี่ยก็ได้พูดออกมา แต่ว่าถึงแม้แบบนั้นแล้วเขาก็เป็นศูนย์หน้าไม่ใช่งั้นเหรอ เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็ควรจะมีคุณสมบัติในการยิงลูกนั้นได้สิ แต่แล้วเอโกะเนี่ยก็ได้พูดตอบกลับมา อันลีจังนี่เธอไม่เข้าใจอีกงั้นเหรอความเชื่อมั่นกับความเข้าใจผิดเนี่ยสองอย่างนี้เนี่ยแตกต่างกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีโง่บางตนที่ได้คิดว่าการเล่นแบบนี้ในจินตนาการเนี่ยจะสามารถยิงเข้านั่นคือความคิดแบบพวกฮีโร่หน้าโง่เป็นความคิดที่คิดไปเองแล้วไม่มีใครมาผูกมัดความคิดนั้นอ่าเอาละงั้นคราวนี้รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับโปรเจกต์ Blue Lock ความสำเร็จในตอนนี้ไปไกลแค่ไหนเหตุผลที่ในตอนนี้สามารถสร้างนักเตะอันดับหนึ่งได้เป็นเพราะอะไรสำหรับในตอนนี้และความแฟนตาซีมากที่สุดของประเทศญี่ปุ่นเลยคือการจะชนะในการคว้าถ้วยเวิลด์คัพพองั้นแล้วแฟนบอลญี่ปุ่นนะจึงได้ชอบในการมองเห็นความแฟนตาซีของนักฟุตบอลเหล่านั้นความแฟนตาซีของเหล่าพวกเพชรที่กำลังรอการขัดเกลาเหล่าม้ามืดแห่ง Blue Lock ที่กำลังจะสร้างตัวตนของตนเองผู้ที่จะไม่มีความเมาไม้กับชัยชนะของตนไม่ตกสู่ความกลัวเมื่อเข้าสู่ความผิดหวังเอาละงั้นต่อมาเรามารอดูการตอบสนองของเพชรเหล่านั้นในการขัดเกลากันดีกว่าสู่เส้นทางในการสร้างคะแนนของตนเองและภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่สนามอีกครั้งตอนนี้อิซางินะฮะก็เดินมาแล้วก็ได้พูดออกมาว่ายูกิมิยะไอ้ลูกตะกี้นะนายทำบ้าอะไรของนายถ้าเกิดนายมาขโมยฉันไปแล้วก็ป่านนี้ฉันก็มีโอกาสในการทำประตูแล้วเอองั้นก็ช่างแม่งไปถ้าเกิดในลูกตะกี้คริสวินไม่มาแล้วก็มันก็มีโอกาสที่พวกเรานะสามารถทำประตูได้แต่ว่าในตอนนี้พวกเรานะต้องเป็นทีมเดียวกันแล้วยูกิมิยะเพราะฉะนั้นในตอนนี้โอกาสที่เราสามารถตอบโต้ได้นะพวกเราต้องร่วมมือกันในการทำประตูจากนั้นอิซางิเนี่ยก็ได้คิดในใจปัจจุบันแล้วที่เรากำลังเล่นอยู่เลยคือการเล่นกับคุโรนะในการเล่นแดนขวาแต่ถ้าเกิดตัวเราสามารถเล่นร่วมกับยูกิมิยะได้จะเป็นตัวเลือกที่สามารถทำประตูได้มากกว่าเดิมจากความสามารถของยูกิมิยะลูกตะกี้นั่นก็คือการยิงลูกไกโรช็อตสิ่งนั้นจะเป็นลูกยิงที่สามารถหลอกล่อคู่ต่อสู้ได้และจากนั้นพระเอกเนี่ยก็ได้พูดออกมายูกิมิยะร่วมมือกับฉันคอยเป็นผู้ assist ฉันและเราสามคนกับคุโรนะนะจะคอยลิงก์กันในการทำประตูสิ่งนั้นก็เพื่อให้ฉันนะสามารถทำประตูได้และมันจะเป็นโอกาสที่เรานะสามารถอยู่ต่อได้แผนนี้นะมีโอกาสที่จะมีความเป็นไปได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วขณะที่ตัวของอิซางิเนี่ยกำลังพูดอยู่อยู่ๆเนี่ยผมตัวของยูกิมิยะเนี่ยก็ได้พูดแทรกมา ไอ้ควายที่พูดมาทั้งหมดเลยคืออยากจะบอกก็คือที่แกกำลังพูดเลยคือความเป็นเหตุเป็นผลแล้วการในการทำประตูงั้นสินะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบนั้นแล้วแกก็จัดการทุกอย่างด้วยตัวเองเลยสำหรับฉันแล้วพวกนั้นไร้ความหมายชิบหาย อิซางิ ฉันบอกแกไปก่อนหน้านั้นแล้วไม่ใช่หรอ ว่าฮีโร่ในการแข่งครั้งนี้มันคือฉันเพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ฉันท้าทายแม้แต่พระเจ้าด้วยตัวฉันเองสิ้นคำพูดสุดแสนปากดีนั้นอิซางิในตอนนี้นะฮะก็ถึงกับเจ็บใจทำไมกัน นี่แกกินปลาบ้างหรือเปล่าวะจากนั้นอิซางิเนี่ยก็เริ่มปากดีใส่นี่นายนะจะโง่ไปถึงไหนในตอนนี้คริสปินกับโนอาลงสนามแล้วเพราะฉะนั้นการเล่นต่อจากนี้เล่นยากมากขึ้นแน่ในตอนแรกที่นายสามารถฝ่าไปได้นะมันคือความโกลาหลที่ได้เกิดขึ้นกลางสนามจากการลงสนามของผู้เล่นซูเปอร์สตาร์เพราะฉะนั้นแล้วต่อจากนี้นายจะสามารถทำแบบนั้นได้เหรอนายในตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าใจผิดแล้วเส้นทางที่นายกำลังจะเล่นไม่สามารถทำประตูได้ถ้าเกิดนายไม่สามารถตระหนักได้ว่านายไม่สามารถคิดได้แล้วก็ตัวนายในตอนนี้เนี่ยก็จบไปที่นี่แล้วการลงสนามของนายในครั้งนี้เนี่ยคืออะไรตัวนายเนี่ยต้องการอะไรที่นายกำลังทำอยู่แบบนี้นะนายคิดว่านายสามารถทำประตูได้จริงหรอแต่แล้วยูกิมิยะเนี่ยก็ค่อยๆพูดออกมา ฉันไม่ได้เก่งเหมือนกับนายนี่ขายความสามารถของนายให้ทุกคนได้เห็น และจากนั้นก็กลืนกิน ความแฟนตาซีของการเล่นเหล่านั้น โดยรูประตูที่นายกะยิงเป็นคนสุดท้าย เพราะฉะนั้นในตอนจบ ทุกอย่างที่ตัวนายกำลังคิดอะนายก็สนใจอยู่แค่ตัวเองเท่านั้น ตอนนี้เนี่ยฉันเข้าใจแกแล้วอิสงิตัวแกกับไกเซอร์นะแทบไม่ต่างกันเลย เป็นแค่พวกเห็นแก่ตัวในทีมเดียวกัน เมื่อในตอนนี้พระเอกได้ฟังคำด่าตัวของพระเอกในตอนนี้นะถึงกับหน้าซีดและยูกิมิยะก็ได้พูดต่อ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดระดับโลกมีแค่พวกแกสองคนแล้วก็ ฟุตบอลโลกได้เละเทะหมดแน่ อิซางิในตอนนี้นะฮะเหมือนตัวเขาเนี่ยจะเหนื่อยมากแล้ว ตัวเขานะฮะก็ได้พูดกลับไป แม้แต่สถานการณ์แบบนี้ นายก็ยังพูดแบบนี้งั้นสินะยูกิมิยะ ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้วในกรณีของนาย ฉันไม่ต้องการในความแฟนตาซีน่าสมเพชของนายบนโลกใบนี้หรอก คอยจับตาและดูให้ดียูกิมิยะ ไอความแฟนตาซีเน่าๆของนาย มันกำลังจะดิ่งลงใต้ตีนฉัน ครับผมแล้วก็ขอจบไปตอนเดียวก่อนแล้วกันนะฮะ เนื่องจากว่าคลิปนี้เนี่ยมันคำพูดเยอะมากมันก็เลยนาน เพราะฉะนั้นแล้วโปรดรอคลิปถัดไปนะฮะ น่าจะไม่เกินวันอังคาร คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ